รีวิวเครื่องกรองน้ำแบบติดตั้งง่ายๆ ใช้ต่อก๊อกน้ำได้เลยจาก Philips ค่ะ
จริงๆเมื่อประมาณ
ต้นปีที่แล้ววิวเคยรีวิวไปแล้วเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ
อันนี้ก็คือ
คือเป็นรุ่นใหม่เขาบอกว่าติดตั้งง่ายภายในคลิกเดียวค่ะว่าภายในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างค่ะ
ดูกันว่า อย่างแรกเลยก็จะเป็น
หัวกรองนะคะ ให้มาทั้งหมด 5 แบบ
มีตัวคู่มือ
มาให้นะคะ ทุกคนแต่ว่าคู่มือจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
สุดท้ายเลยก็จะเป็น
หัวกรองของเรานั่นเองค่ะ
ความดีไซน์ของ
เขาก็แลดูทันสมัยค่ะ เขาเลือกใช้เป็นสีขาวให้ดูเข้ากันได้กับดีไซน์ของบ้านทุกแบบเลยค่ะ
จะทำให้ บนจะเป็น
ตัวจับอายุเวลาไส้กรองเชิงกล
เขาจะเป็นระบบ
แมนนวลนะคะ
เพราะเราเปิด
ฝาออกมาค่ะไส้กรองก็จะอยู่ที่ด้านในนี้ประกอบง่ายมากค่ะทุกคน
ก็คือถอด ไส้กรองอันนี้
กรองน้ำได้ถึง 1,000 ลิตร
ซึ่งเขาจะช่วยลด
คลอรีนตะกั่วอนุภาคต่างๆถึง
ไป
0.1 ไมครอนเลยนะคะไส้กรองอันนี้ก็จะสามารถใช้ได้นานประมาณ
ซึ่ง
6 เดือนค่ะการกรองก็จะมี
ระบบ
3 ขั้นตอนด้วยกันจะช่วยลดเชื้อโรคหินปูน อนุภาคสนิมก็ช่วยลดกลิ่นของคลอรีนค่ะ
แล้ว โอเคค่ะทุกคน
พอเราแกะพลาสติกที่ตัวไส้กรองออกแล้วก็ได้เวลาเอาไปต่อกับก๊อกที่บ้านเราแล้วค่ะ
แล้ว หัวก๊อกเนี่ยเขามีมาให้เลือกหลายแบบ
แบบนะคะ เราก็เลือกใช้ตามแบบของที่บ้านเราได้เลยก็เหมือนเดิมนะคะ
และ
วันนี้วิวก็มีผู้ช่วยมาประกอบให้ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นพี่โยเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
ก็ แต่จะบอกว่าเอาจริง
จริงๆอะคือมันประกอบง่ายมากเลยนะคะ
เอาหัว
ต่อไปต่อกับที่ก๊อกแล้วก็เอาตัวกรองมาเสียบกับหัวต่ออีกทีนึงเป็นอันเสร็จก็เริ่มใช้งานกันได้เลยค่ะ
ไม่เห็นเลย โดยสวิตช์
ของเขานะคะก็จะเปลี่ยนเป็น 2 โหมดด้วยกัน
หนึ่งครั้งก็จะเปลี่ยน
ไปเป็นโหมดน้ำที่กรอง
กดอีกครั้งก็จะเป็น
น้ำปกติค่ะ
สำหรับเครื่องนี้
Philips เขาประกัน 2 ปี สั่งได้เลยที่ตะกร้าเหลือง